เออมีน้องหมามาขอกินข้าว
ไอ้แพนด้า
ปิดบ้านแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาขอกินหิว มาขอกิน เอ้ยมันค่ำแล้ว กลับบ้านได้แล้วลูก
เดี๋ยวเจ้าถิ่นมานะ
เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเจ้าถิ่นมันออกมามันจะไล่ขย่ำเอาเด้อ กลับบ้านกินแล้วก็กลับบ้านไป กลับบ้านเลย กลับบ้านไปเร็ว กลับบ้าน เดี๋ยวไอ้ฝูงนั้นมานะ เดี๋ยวว่าหนีไม่ทันหรอก โอ้ยนั่งเฝ้าเลย <laughs> นั่งเฝ้าแล้วเว้ย นั่งเฝ้าเลย ไม่อิ่มเหรอ ไปละ เออ ได้กินแล้วไปละ ไปละ กลับบ้านละ กลับบ้านไปเลย เออ กลับบ้านเลยเด้อ เออ เก่งวะ เก่งวะ อืม ไปเถอะ ไปเถอะ เดี๋ยวฝูงนั้นออกมาน่ะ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 เห็นไหม เดี๋ยววิ่งไม่ทันนะ มันออกมาแล้วเนี่ย เห็นเปล่า กลับบ้านไปลูกไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ พรุ่งนี้มาใหม่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้กินใหม่ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงนก เวลาค่ำคืนจ้า เอฟ ซี จ้า เงียบ เสียงเขียด เสียงกบ เสียงเขียดร้อง โอเคนะคะ พา เอฟ ซี มาดูน้องหมา น้องหมามาขอกินข้าว โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ เอฟ ซี จ๋า